เราก็เฟี้ยวได้
วันนี้ วันนี้วายุเล่นคนเดียวก็เฟี้ยวได้ยุเขาบอก
ใช่ วันนี้ว่ายน้ำคนเดียวแล้วก็เฟี้ยวได้
<laughs> โอเค
มีใครขามสงสัยไหมว่าเล่นน้ำที่ไหน
เออที่ไหนอะคะ
เล่นน้ำที่กรุงเทพนะ
อ๋อเหรอ
ที่บ้านพักอะไรนะ
บ้านน้า
บ้านหอไอเฟล
ดิ ไอเฟลค่ะ
บ้านนะวิวไอเฟล
โอเค
สระว่ายน้ำจะอยู่ตรงไหนอะ
เอาอยู่ข้างหลังนะคะอยู่ซอยอะไรนะซอยเท่าไหร่นะ ซอย7หรือซอย8จำไม่ได้
ซอย 7
ลองว่ายน้ำโชว์ดิ ว่ายไปแตะขอบสระดิ โอ้โหโอ้โห
ว่ายน้ำคนเดียวก็เฟี้ยวได้
สุดยอด
ไม่ต้องมีน้องก็ได้ไม่ต้องมีแม่ก็ได้
น้องทำอะไรอยู่อ่ะ
เราเล่นเกมมาริโอ
อ๋อโอเค
คือเราอยากเล่นน้ำแต่เดี๋ยวเราจะไปเล่นกับน้องแล้วแหละ
อ๋อเหรอเราขอเล่นน้ำไม่หายากแป๊บนึงเนาะ
โอเค
โอเค
เล่นครึ่งชั่วโมง
โอเค
มีที่ตื้นมีสำหรับเด็กด้วยนะ
โอเค
เห็นไหม
โอเคค่ะ
ตรงเนี้ยเธอไม่เห็นก็เรามาดูเองได้ของจริง
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีชุดว่ายน้ำสามารถเช่าเขาได้
เช่าที่ไหนล่ะคะ
เช่าตรงนั้น
ไม่มี ไม่มีเช่าครับต้องมีมาเองครับ <laughs> ต้องมีมาเอง
เราสามารถดำน้ำได้ไหม
ไม่ได้หรอกดำไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้ดำไม่ได้
เพราะน้ำสกปรก
ใช่ใบไม้ร่วงเต็มเลยเนี่ย ดำไม่ได้หรอกหนูใส่ชูชีพอยู่เดี๋ยวตูดจะกระดก อ้าวว่ายน้ำโชว์
ทำไมคะ
เครื่องบินผ่านเปล่า
พี่ผ่านเหรอ
สงสัยไหนลองสแกนลองวิวไปดูดิวิวดูนี่ไงเครื่องบินผ่านอยู่ตรงนั้นนะ เห็นไหมทุกคน
แม่
อ่ะ
แม่ดูหนูทายหน่อย
โอเค
ทายหนูหน่อย
แม่กำลังแพนไปดูเครื่องบินเมื่อกี้นี้อ่ะ
ทุกคน
เสียงอ่ะ
เรากำลังว่ายน้ำแบบ slow motion ว่ายน้ำแบบ slow motion
อือหือ
อันนี้เราไม่ได้เดินนะ
เออว่ายแล้วนะ เดินชัดๆเลย
ว่ายแบบ slow motion
แกต้องเอาขาตีด้วยแขนตีด้วยดิ เอออย่างนั้นแน่อย่างนั้นแน่ อย่างนั้นแน่ลูก
คน เรามาอยู่ตรงที่บกกัน
อืม
จะบอกว่าตรงนั้นไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่อย่างที่ผู้ใหญ่อะ
อืมอืม
ที่เด็กอะสกปรกนะ
เหรอ
เดี๋ยวเราจะนำ
ใบไม้มันร่วงไง
ให้ดู ทุกคนเดี๋ยวเราไปที่ผู้ใหญ่ก่อนนะ
โอเค
เราจะเป็นเด็กเราอายุ6 ขวบ หรือว่า5 ขวบอันนี้ก็ยังไม่รู้นะ
เอา
หนูอายุกี่ขวบแล้วเนี่ย
แกจะ6 ขวบแล้วเดือนหน้า6 ขวบครับ
เดือนหน้า6 ขวบตอนนี้ยัง5 ขวบอยู่
โอ้โห ลายอะไรลอยดิลอยดิ โอ้โหลอยนิ่งมากเลยลอยไหนลอยลอยลอย
แล้วก็
โอ้โห ไปแล้วพี่ยุแย่แล้วอาขาใหญ่แล้วลอยแล้ว
ทีนี้ก็ได้แล้ว
โอเค
ไอ้กระโดดเลยมัน
โอ้โห
พี่
ไม่ขอเลยขอเล่นก่อนนะคะโอเค
ขอแค่นี้ก่อนถ่ายแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนเล่นเสร็จ
เล่นกับน้องเหรอ
เล่นมาริโอกับน้อง
โอเค bye bye
บ๊ายบายทุกคนฝากกดติดตามให้เป็นยูทูบเบอร์
โอเค